มาครับผมก็มีพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมเนาะสอบถามกันมาเยอะมากนะครับเพราะว่าเห็นเงียบๆนะครับผมเนาะอ่าเรื่องไปถึงไหนกันแล้วนะครับตกลงสรุปว่าจับหรือยังนะครับผมไปชมคลิปกันก่อนครับ
สถานที่สถานีตำรวจนะที่นครปากเซนะครับนี่
ครับ
ทางเราได้แจ้งและเตรียมการน้องเดียแล้วก็บ่าวลำมา
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเป็นเรื่องอยู่นะครับ
ดำเนินการเจ้าหน้าที่เรามาถึงณสถานที่นะครับ
ครับ
เตรียมการ
เตรียมการ
เตรียมการ เจ้าหน้าที่เอาจริงนะฮะเอาจริง ครับตอนนี้เราเราถือว่าเรายังไม่เดินทางไปแต่เราจะไปนะครับบริคำไซจะไปเราเริ่มจากที่นครปากเซก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางไปที่ บริคำไซเพราะฉะนั้นเราเปิดโอกาสให้น้องออกมาขอโทษออกมารับผิดชอบแต่เรื่องการกระบวนการนี้มันอยู่ในข้อกฎหมายแล้วย่อมความอะไรบ่คนนะ
อืม
ย่อมความอะไรบ่คดีเนี่ย
อืม
ย่อมความอะไรบ่
เออได้
อ้าวเป็นการมาไกลเกลี่ยกัน
แต่แต่ว่าเราไม่ยอม อย่างไรก็ แต่ว่าเราไม่ยอม นี่
อืม
ไกลเกลี่ยกันเนาะ
จะยอมอยู่ที่เรายอมไม่ยอมยอมไม่ยอมอยู่ที่ผู้เสียหาย
เออ เออ
อ่ะ เป็นยังไงตื่นเต้นบ่
สั่น
สั่น
สั่น สั่นก็ว่าไงวะสั่น
สั่นกลัวแล้ว
<laughs> ตกใจ
เดี๋ยวกลัวแล้ว
บ่เคยเข้าจักเทื่อ
ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเนาะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่ากรณีที่ ความผิดสำเร็จแล้ว
อืม
ทางผู้ผู้ที่ทำความผิดโอนเงินคืนผู้เสียหายถือว่ายังเป็นความผิดอยู่เพราะว่าความผิดได้สำเร็จไปแล้ว
โอเค
นะครับปรึกษาเจ้าหน้าที่
ยังไงก็ ยังไงก็ไม่รอด
ไม่รอดแน่นอน
ถ้า
นะครับ
ต่อให้โอนตังคืนยังไงก็ไม่รอดนะครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเราจะไม่ได้ไปจับตัวตรงนี้เราจะทำเราจะทำเรื่องก่อนและขอทางอัยการนะศาลเนาะเพื่อจะ
ครับ ไปทีละขั้นตอน
ดำเนินการทีละขั้นตอน
ครับ
นะไป
จะไปแบบบุ้มบามเลยไม่ได้เนาะมันต้องมีแต่ละสเต็ปแต่ละขั้นตอนนะครับผม
ครับ
ยังไงครับ
เว้าบ่จักสิเว้า
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel นะครับผมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ นะครับผมก็มีพี่ๆนะครับผมทางฝั่งไทยนะครับแล้วก็ฝั่งลาวนะครับสอบถามกันมาเยอะมากนะครับผมเนาะว่าเกี่ยวกับ ที่ไปเดินเรื่องที่ประเทศลาวนะครับ เนาะก็ไม่ได้เงียบนะครับพี่ๆไม่ได้เงียบนะครับก็ยังเดินเรื่องอยู่นะครับผมเนาะก็ยังทำไอ้นั่นกันอยู่นะครับเนาะไม่ได้เงียบไม่ได้หายไปไหนนะครับนะเรื่องนั้นก็คือไป แจ้งที่ประเทศลาวเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังรอนะครับผมเนาะดำเนินการอยู่นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะมีไปตามสเต็ปนะครับคือไม่ใช่ว่า คือตอนแรกบาลัมก็คิดว่าเออไปปุ๊บไปแจ้งความปุ๊บแล้วก็ไปจับเลยอย่างนี้นะครับบาลัมก็เข้าใจเหมือนกับพี่ๆทุกคนเหมือนกันนะครับแต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่นะครับพี่ๆนะ ทุกอย่างนะครับมันมีตามขั้นตอนนะครับ ยิ่งอย่าอยู่คนละ พื้นที่นะครับแบบนี้นะครับผมนะมันก็ยิ่งจะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ เนาะใช้เวลานิดนึงถามว่านานไหมนะครับมันก็อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องรอทางเจ้าหน้าที่ฝั่งโน้นนะครับติดต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ คือเรื่องแจ้งความนี้แจ้งความเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จหมดแล้วนะครับเนาะเพราะว่า คนที่เดินเรื่องให้นะครับคนที่เดินเรื่องให้คือคนของอ่าพี่โบเองนะครับคนของพี่โบเองนะคนที่จัดการเดินเรื่องให้ตอนนี้ฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าเรื่องจะไม่ไปไหนนะครับยิ่งเราแบบมีอ่า ทีมมีอ่าพรรคพวกอะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆยิ่งเรื่องมันยิ่งไปได้ไวแต่ถ้าแบบเราไม่มีพรรคพวกไม่มีอ่าเส้นสายไม่มีคนแบบเนี้ย ไม่มีคนของเราแบบนี้นะครับมันจะช้านิดนึงนะครับแต่ถ้าว่าเป็นคนของเราเองนะครับผมมันก็จะไปไวนะครับ ก็คือทำเรื่องนะครับไปถึงศาลก่อนนะครับถึงศาลแล้วก็ถึงอ่าอัยการนะครับเนาะต้องรอทางโน้นนะครับผมเนาะอันอีกทีหนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นก็จะแจ้งไปที่จังหวัดที่เขาอยู่นะครับซึ่งอ่าจังหวัดที่เมียเขาอยู่เนาะซึ่งเป็นแขวงอ่า แขวงอะไรนะบาลัมก็ลืมนะแขวง ทางเหนือนู่นแหละครับเนาะบาลัมก็ลืมชื่อละ นะครับ นี่แหละกำลังเดินเรื่องอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เงียบไปไหนนะครับ คือเดินเรื่องเสร็จแล้วนะครับผมเนาะคือเพียงแค่ว่า บางอย่างนะพี่ๆ ไม่สามารถที่จะเอามาเปิดเผยได้นะครับ เป็นเอกสารของทางราชการนะครับคือทางประเทศลาวนะครับผมคือจะไม่สามารถที่จะเอามาโชว์ได้นะครับคือมันจะเป็นกฎนะครับ มันจะเป็นกฎของอ่า กฎหมายนะครับเป็นของกฎหมายของทางประเทศลาวเนาะไม่สามารถที่จะเอามาออกสื่อได้นะครับก็เลยไม่ได้อ่า ลงคลิปเกี่ยวกับเอกสารนะพี่ๆแต่ก็ไปยื่นเรื่องเสร็จนะครับแจ้งความเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือจากนี้ก็คือรอแค่ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาเมื่อได้คำสั่งจากอัยการหรือว่าจากศาลนะครับผมแล้วจากนั้นก็จะไปถึงบ้านเขานะครับยิ่งตอนนี้นะครับผมเนาะเอ่อมีคนไปให้การเยอะมากนะพี่ๆเอ่อ ที่เพราะว่ามี คือผ่านมานะครับเขาไปทำกับคนไว้เยอะนั่นแหละเขาไปทำกับคนไว้เยอะมาก นะครับ ยิ่งเอาแบบ คือทางเอ่อ ปากเซนะครับคือทางปากเซอ่ะ เขาก็ถามแบบว่าเพราะว่าเอาชื่อปากเซไปอ้างเนาะที่จริงแล้วนะครับบ่าวน้อยปากเซนี้ไม่ใช่คนปากเซนะ เป็นคนนะครับแขวงสารวันนะครับเป็นคนแขวงสารวันนะครับเมือง เล่างามนะครับเมืองเล่างามนะครับแต่ว่าบ้านไม่บอกนะครับเนาะคือรู้รายละเอียดรู้หมดทุกอย่างนะครับ นะ คือเจ้าหน้าที่เขาสืบมาหมดแล้วนะครับ นะคือบ้านเกิดของเขานะครับแต่ว่าบ้านเมียของเขาอยู่ที่ อ่าทางภาคเหนือนะครับ นะทางภาคเหนือก็อยู่ไม่ไกลนะครับก็คือทั้งบ้าน เมียนะครับทั้งบ้านเมียทั้งบ้านเขาเองตอนนี้ก็คือให้ข้อมูลให้กับให้กับเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวไปหมดแล้วนะครับผมเนาะก็คือเหลือแค่ทาง เอ่อเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวนะครับ ติดต่อมานะครับผมแล้วก็มีอ่าคือคนที่เสียหายโดยตรงเลยนะครับ ก็คือเป็นบ่าวลำเองแล้วก็ อ่าจะมี น้องเลียนะครับ ก็คือจะมีน้องเลียนะครับ น้องเลียสาวลาวนะที่ว่าเสียหายโดยตรงนะครับ ก็ ถามว่ายอมความได้ไหมมันยอมความได้มันขึ้นอยู่กับตัวบ่าวลำเอง แล้วก็น้องเลียนะครับ แต่ว่าส่วนน้องเลียนี่ก็คือเอาตรงๆเขากลัวนะครับ เขากลัวเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ น้องเลียเคยบอกอ่าน้องเลียบอกกับบ่าวลำว่า ตอนที่ โอนเงินอะไรเสร็จสรรพนะครับ ผมเนาะ นะเขาก็บอกเขาก็โทรโทรหรือว่าแชทเนี่ยหาน้องเดียว่า เออถ้าเป็นเพราะน้องเดียนั่นแหละที่ส่งอ่า ข้อมูลหลักฐานให้เขานะครับ ก็คือส่งให้กับทางพี่โบ้ส่งให้กับทางพี่แจ๊บนะครับอ่าพี่ตู่นะครับ ผมเนาะ อ่าหลายๆคนนะครับ ที่ว่าส่งข้อมูลมาให้ที่เกี่ยวกับเอ่อ การที่แก้ไขอันเนี้ยการที่แก้ไขปลดล็อกอันนั้นนะครับลิขสิทธิ์นั่นแหละนะครับ ผมแล้วก็ไปนั่นน้องเดีย นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีการโอนเงินคืนเสร็จสรรพนะครับ ก็คุยนะครับ เพราะว่าแต่อันนี้นะครับพี่ๆอันนี้คือไม่ใช่ว่าโอนเงินจบแล้วมันจะจบนะ เพราะว่าการกระทำความผิดนะครับ มันเสร็จเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเนาะก็คือความผิดมันผิดไปแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะ ลบล้างได้นะครับ ไม่สามารถลบล้างได้ เนาะ คือ หลังจากนั้นนะครับ ก็แชทไปหาน้องเดียว่า เออน้องเดียตอนไหนว่างไหมแล้วจะไปเล่นด้วยต้อนรับพี่ด้วยนะนะครับ คือบอกน้องเดียอย่างนี้นะครับ คือบ่าวน้อยปากเซแชทไปหานะครับ เนาะคือนี่น้องน้องเดียก็ไม่ได้ตอบนะครับเขากลัวนะครับ ผมดูท่าทางแบบเขากลัวมากนะครับเขาสั่น คือวันนั้นนะครับ ที่ได้ไปสัมภาษณ์น้องเดียก็บอกขอแบบไม่ขอพูดหมดนะ เพราะว่าเขากลัวนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงที่แบบอยู่กับแม่ นะครับ อยู่กับแม่อีก โอ้โห ก็ดูแล้วก็เข้าใจนะครับ แล้วก็สงสารด้วยนะครับ คือเข้าไปให้การกับตำรวจวันนั้นนะครับ น้องเขาก็ไม่อยากเข้าไปนะครับ เขาบอกเขากลัวนะครับ เขาไม่เจอเคยเจอปัญหาแบบนี้ ส่วนตัวบารามเองก็ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนทำแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มนะครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาปกป้องตัวเองนะครับ ถามว่าวันนี้จะมาโกรธเราอย่างเดียวนะครับ คือถ้าอ่าบ่าวน้อยปากเซนะ จะมาโกรธบ่าวลำอย่างเดียวนะครับ มันก็ไม่ได้ ต้องดูก่อนว่าต้นปลายสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ มันเกิดขึ้นจากใคร แล้ววันนี้ที่บ่าวลำต้องอ่า ลางานนะครับ กลับไปประเทศลาว สองสาม วันนี้นะครับ ถามว่าบ่าวลำเสียเวลาเสียรายได้ไหมบ่าวลำเสียอยู่แล้วครับ นะ คือบ่าวลำต้องเสียมาเสียเวลากับเรื่องที่ บ่าวลำไม่ได้ทำ แต่มีคนเอาชื่อบ่าวลำนะครับ เอาอีเมลบ่าวลำนี้ไปแอบอ้างไปฉ้อโกงคนอื่นนะครับ แบบนี้นะครับผมบ่าวลำก็ออกมาต้องออกมาปกป้องตัวเอง ถ้าบ่าวลำอยู่เฉยนะครับ ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องนะครับ ทุกคนก็ยังเข้าใจว่าเป็นบ่าวลำอยู่นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับอ่าพี่โบ้นะครับเนาะไปแจ้งความก็ต้องมาแจ้งความเป็นบ่าวลำเพราะว่าชื่ออีเมลตรงนั้นมันเป็นชื่อบ่าวลำนะครับ นี่แหละ ที่บ่าวลำต้องเอาอยู่เฉยไม่ได้ละในเมื่อเราไม่ได้กระทำความผิดเราก็ต้องออกมานะครับ ชี้แจงออกมา ปกป้องตัวเองนะครับ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ นะครับผมเนาะ คือบ่าวลำก็ อยู่เฉยไม่ได้ละไม่เหมือนนะครับ ที่ทุกคนตอนนี้นะครับผมเนาะทุกคนก็ น่าจะ คิดเหมือนบ่าวลำแหละต้องรอรออ่าทางบ่าวน้อยปากเซนะครับ ออกมาชี้แจง ไม่ใช่บ่าวน้อยปากเซนะครับบ่าวน้อยเหล่างามนะครับบ่าวน้อยสารวันนั่นน่ะออกมา ชี้แจงเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าออกมายอมรับผิดนะครับ ออกมายอมรับผิดออกมาขอโทษ คือไม่แน่อาจจะมีแบบยอมความก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วว่า เรื่องนี้ยอมความได้ไหมก็เขาก็บอกว่ายอมความได้มันขึ้นอยู่กับผู้เสียหายนะครับ จะยอมความหรือเปล่านะครับ ผม นี่นะครับพี่ๆเรื่องราวมันก็จะอ่าประมาณนี้นะครับ ผมเนาะก็ถามว่าเงียบไหมไม่ได้เงียบหรอกครับ คือแค่ไม่ได้ค่อยเอามาลงโซเชียลเฉยๆนะครับ ผมเนาะก็ออกมาตอบให้แล้วนะครับ ผมเนาะออกมาตอบให้แล้วนะกับพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะครับ ผมยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่นะครับ ผมเนาะยังไงก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ พี่ๆนะครับ ว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงนะครับ ผมก็ขอขอบคุณครับ